สวัสดีปีใหม่ ชาวไทยทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับชมอยู่ นะครับไร่อ้อยสมใจครับขาย วันนี้อ้าวใหญ่เกิน <laughs> เปิดขายวันแรกของปีใหม่นะครับ ขายน้ำอ้อยวันแรกของปีใหม่ นะครับ วันนี้ก็ หนีบอ้อย สำลีนะครับหนีบอ้อยสำลี อ่าเรียกว่าสิงคโปร์ใหญ่นะครับสิงคโปร์สำลี
ทำอ่ะ
นะครับซึ่งอ้อยชนิดนี้ก็ เป็นได้ทั้งอ้อยเคี้ยวอ้อยควันและก็อ้อยคั้นน้ำนะครับ อันนี้ทำได้หลายอย่างนะครับปลูกอ่ายี่ห้อเดียวเนี่ย ก็ทำอ้อยฟันได้ นะครับอ้อยเคี้ยวได้แล้วก็คั้นน้ำได้ นี่นะครับ
สีสวย
ให้เพื่อนๆดูสีน้ำกันนะครับสีสวยมาก อ่าดูใกล้ๆดูใกล้ๆอันนี้ไม่ยังไม่ได้กรองนะครับเพราะว่า คั้นให้เพื่อนๆได้ดูกันเดี๋ยวไปกรองอีกทีหนึ่ง นะครับใช้กรองอีกทีหนึ่งตอนอ่าเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนแก้วก่อน เอ้ยเปลี่ยนถังก่อน
อย่าเลือก
เหยือกเปลี่ยนเหยือกก่อน
<laughs>
นะครับก็เดี๋ยวกรองอีกทีตอนที่เทใส่ถังนะครับ
อยากดูสี
นะครับ
สีสวยนะคะ
นี่สีสวยสีสวยสีสวย
อืม เราทำจูเว็บเดี๋ยว
เว็บ นะครับนี่เป็นสีแบบนี้นะครับคือสีอ้อยสิงคโปร์สำลีนะครับ หรือบางที่ก็เรียก อ่าอ้อยสำลีเฉยๆบางที่ก็เรียกอ้อยสิงคโปร์ใหญ่ บางที่ก็เรียกอ่าสิงคโปร์สำลีก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ นะครับ ก็เพิ่งขายวันแรกนะครับปีใหม่ก็กลับมาจากพัทลุงนะครับก็เอาอ้อยมาจากบ้านที่พัทลุงนะครับก็วันนี้ก็ เอามาคั้นน้ำ รสชาติอร่อยครับจะเป็นหวานนิ่ม
หอม
หอมหอมหวานแบบนิ่มๆนะครับจะไม่หวานปลี๊ด นี่คือคุณสมบัติของ อ้อยสำลี นะครับ
ใช่พันไหมต้นใจพัน
และก็ ถ้าเคี้ยวเนี่ย นะครับถ้าใช้เคี้ยวเนี่ยก็จะนิ่มมากนะครับเปลือกเขาจะบางแล้วก็ชานเขาจะนิ่ม นะครับ ถ้า เนี่ยครับก็คือนิ่มมากๆนะครับหักกับมือนี่ก็หักสบายๆเคี้ยวสบายนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้ท่อนพันธุ์ไปปลูกนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ อ้อยนี้ก็ปลูก ชนิดเดียวก็เคี้ยวได้คั้นน้ำได้ นะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีปีใหม่โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านที่รับชมอยู่
บอกหลายก็
ร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรง นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ